นี่และแล้วรถเข็น รถเข็นอะไรคะหญิง
รถเข็นของน้องเนี่ย
ต่อไปน้องนายาก็จะได้มานั่ง
ทดลอง
ยนโฉม
อ่า
นี่ ดูดูดู detail นะ ดู detail เขาแบบว่า อยากให้ดู detail อะ เชิญมาดู detail นิดนึง
อ่าเชิญมาดู detail
คือนี่มีแบบเพชร Swarovski มีนี่ detail ดอกไม้แบบเป็นดอกไม้สามมิติเลยนะ ดอกไม้จริงๆ ดูดูดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ คือสวยมากเนี่ยคอลเลกชันนี้ซื้อแล้วไม่ผิดหวังจริงๆเลยนะจ๊ะ นี่ดูสิ นี่ดูความแบบคือ detail ของเขาอะ ดีมากคุณแม่เข็นอย่างเงี้ยผมเป็น prop ได้เลยค่ะเนี่ย แล้วก็มันปรับได้สองด้านด้วยนะก็คือว่าจะให้น้องหันหน้าออกเดินแล้วก็หันหน้าออกก็ได้หรือว่าพลิกอีกด้านหนึ่งอ่ะ ให้พ่อพลิกหน่อยค่ะ ก็คือนี่หันหน้าเข้า แล้วก็นั่งคุยกับคุณลูกก็ได้แล้วก็เข็นไปอย่างเงี้ยเออ เนี่ยคือถ้าไม่บังแดดก็ได้หรือบังแดดก็ได้เนี่ย เดี๋ยวจะให้น้องมาลองนั่งดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ก็อยากทำแม่หรอ
หญิงหลบหญิงหลบอย่าบัง
นี่ดูในรถเข็นนะโอ้สวยมากๆเลยค่ะ โอเคอยากให้แม่อุ้มมากกว่าเหรออืมได้ได้ได้เดี๋ยวแม่อุ้มนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่อุ้มนะโอ้สวยมากเลยไหนดูซิไหนดูซิไหนดูคนสวยของแม่สิ อืมโอ้อยากให้แม่อุ้มเหรอคะ นี่ไง ใส่นี้ปักเลยเห็นไหม ปักอ่าแล้วก็เวลาพี่สาว โอ้โหสวยจังเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยดูสิ ถ้าสมมติว่าเรามีพี่หรือมีน้องใช่ไหมมีพี่สิต้องเป็นพี่ของคนนี้แล้วก็เขาขี้เกียจเดินบ้างเดินไกลๆไม่อยากจะ เดินแล้ว อยากนั่งรถเข็นบ้างแต่ว่าโตแล้วนั่งรถเข็นไม่ได้เราก็มีอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือตัวนี้ อ่า ตัวนี้ อ่าหญิงทำยังไงคะ
คิดบอก
ก็ แค่เอาตัวนี้มาวางไว้
อ่าใช่
แล้วก็หนูไม่รู้ว่าติดยังไงหนูไม่รู้ว่าติดยังไง
ติดอย่างนี้เลยใช่ไหม นี่ใช่ไหม นี่แล้วก็คือแบบ แล้วก็ดันอย่างนี้เลยนั่นก็คือแล้วเราก็เข็นไปอย่างนี้เนาะเข็นเลยนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
<laughs>
นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถเข็นน้องนายา นี่ รถเข็นอ่าอะไรนะคะน้องหญิง
Cybex ตินัม
รุ่น
รุ่น Priam
ใช่ คอลเลกชัน Spring Blossom นี่ที่คุณแม่ชอบนะจ๊ะ
ปิงบลอสซัม
รุ่นนี้มีสองสีนะคะ มีสีดำ คือตรงเนี้ยเป็นสีดำกับเป็นสี ไวท์มั้งไม่แน่ใจหรือแบบสีออกขาวๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นสีชมพูหรือเป็นสีขาว เพราะว่ารุ่นนั้นเราไม่เคยเห็นตัวจริงเหมือนกัน เราเคยเห็นแต่รุ่นนี้ เนาะ แล้วก็รถเข็นเด็กเรารู้สึกว่าสีดำๆหรือสีคล้ำๆอ่ะจะดีกว่า เพราะว่าบางทีเด็กทำนมเลอะอาหารเลอะอะไรเงี้ย จะไม่จะไม่เห็น จะไม่เห็นคราบของความสกปรกมากเท่าไหร่ เราก็เลยเลือกใช้สีดำเนาะ เอาละค่ะ วันนี้ก็เป็นมาแชร์กันเนาะว่ารถเข็นที่น้องน้องใช้อ่ะเป็นรุ่นไหน
ก็
เป็นรุ่นยังไงอะไรยังไงบ้าง คือก่อนหน้านี้เรามีใช้ยี่ห้ออื่นเหมือนกันนะ เราก็ลองมาหลายรุ่นแล้ว ลองมาหลายยี่ห้อแล้วเหมือนกัน ก็ยี่ห้อนี้รู้สึกว่ามันจะคุ้ม คุ้มที่สุด เรียกว่าคุ้มที่สุดดีกว่า เพราะว่า คือซื้อมามันจะเปลี่ยนได้ตั้งแต่แบบ คือแรกเกิดเลยอะแรกเกิดมันจะเป็น เป็นแบบเหมือนให้น้องเบบีนอนในนั้นอะแล้วพอนั้นอะแล้วพอโตขึ้นมาเริ่มแบบเริ่มเอ่อ คือเริ่มสักเดือนสองเดือนอะเนาะ ก็เป็นรุ่นเมื่อกี้ที่เราที่เราแนะนำไป เป็นรุ่นอะไรนะคะน้องหญิงไออันนั้นอะ ที่เป็น car seat ที่มันใส่ car seat ได้อะ
คลาวซีไซส์
คลาวซีใช่ไหมอ่า
หนึ่ง
แล้วก็
หรือวัน
พอโตขึ้นมา
ว่าอัน
step สุดท้ายก็คือเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็คือ ใช้ได้ยันโตเลย จนกว่าน้องจะไม่ยอมนั่งรถเข็นนะก็คือแบบใช้ได้ใช้ได้ นานเลยอะ่ะ ก็คือซื้อแค่อันเดียวอะ่ะ แล้วเราเปลี่ยน option อย่างเงี้ย ก็ก็สามารถใช้ได้จนลูกโตได้เลย เนาะก็ ก็ถือว่าคุ้ม อืม แล้วก็พับเก็บได้ง่ายสะดวกด้วย อืม แล้วก็จะพับเก็บได้ โอเคค่ะ
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้แม่หนูทำอะไรแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แชร์กด subscribe แล้วก็
subscribe และก็กระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ถ้าอยากให้เพื่อนๆคนไหนอยากให้
บ๊ายบาย
Mommy Talk มาพูดเรื่องอะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลยเนาะว่าอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรบ้าง ทั้งแบบการเลี้ยงลูก การดูแลตัวเองของใช้เด็กอะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบคอมเมนต์กันเข้ามาได้หมดเลย นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็
พวกเราขอตัวลากันก่อนนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายไง
บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>